ถักดอกไม้ติดหมวกกันจ้ะเพื่อน นี่นะคะ เชือกร่มและเข็มนะคะ เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์3เนาะ เราจะเริ่มต้นแบบนี้นะ พันค่ะเพื่อน เหลือปลายไหมไว้ยาวนิดนึงนะคะ จากนั้นพลิกกลับค่ะ เกี่ยวขึ้นมานะคะ ทำเป็นห่วงโซ่ค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ เอาแค่หลวมๆก็พอนะคะ จากนั้น x ไปค่ะเพื่อน x 1 x 2 x 3 x 4และ x 5หลังจากที่เราได้ x 1 x 2 x 3 x 4 x 5เสร็จแล้วนะคะ ตรงปลายไหมที่เราเหลือไว้นะ เราจะดึงนะคะเพื่อน ดึงนะ ดึงให้ชิดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อตรงนี้ที่แม่ค้าบอกว่า ดึงแค่หลวมๆนะคะเพื่อน นี่ค่ะ จากนั้นลอดผ่านไปเลยค่ะ เกี่ยวปลายไหมขึ้นมาลอดผ่านไปเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ จากนั้นโซ่2ขึ้นไปค่ะ F 2ครั้งลงในช่องถัดไปนะคะ F 2ครั้งนะ หลังจากนั้นโซ่2ค่ะ จิ้มลงในช่องเดิมนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้กลีบดอกแรกไปแล้วเนาะ โซ่2ค่ะ F2 ในช่องถัดไปค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ F2 ลงในช่องเดิมนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราได้2กลีบดอกในชั้นแรกแล้วเนาะ ไปต่อค่ะ โซ่2ค่ะ F 2ครั้งเหมือนเดิมนะคะ ลงในช่องถัดไปจ้า แบบนี้นะ โซ่2ค่ะ ลงในช่องเดิมค่ะ นี่จ้ะ จากนั้นโซ่2นะคะ และ F2 ลงในช่องถัดไปค่ะ โซ่2นะคะ ลงในช่องเดิมค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ จะเหลืออยู่ช่องหนึ่งเนาะ จากนั้นโซ่2นะคะ F2 ในช่องถัดไปนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ และโซ่2จิ้มลงในช่องเดิมค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แถวแรกเรียบร้อยแล้วนะ เราจะไปต่อแถวที่2นะคะ ใน EP ถัดไปค่ะ แม่ค้าจะแบ่งเป็น3 EP นะคะสำหรับดอกไม้1ดอกนะ นี่นะคะ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ